สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ กับช่อง Tantawan Tarot นะคะ จากการที่เราปล่อยคลิปแรกออกไปนะคะในหัวข้อเส้นทางรักของ ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาพบเป็นแบบแรนดอมเนาะ อี พี ที่หนึ่ง อืม ไม่บอกว่าก็มีการตอบรับที่ดีนะ วันนี้ก็เลยจะมาทำเส้นทางรัก อี พี ที่สอง ที่เป็นแบบแรนดอมนะคะ ใครเข้ามาพบคลิปไหนนะคะ ก็ฟังไปนะคะ เผื่อเป็นนิทานนะคะ ฟังเพื่อความสนุกเพลิดเพลินนะคะ เน้น เป็นการให้พลังงานบวกนะคะ เพื่อจะให้กำลังใจนะคะ อย่างใครที่เคยเจอความรักที่ไม่สมหวัง ความรักที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาฟังที่เป็นเส้นทางรักนะคะ มันก็จะ ได้พลังงานบวกไปนะคะ เป็นการฮีลลิ่งสำหรับคนที่นอยอยู่นะคะ เสียใจทุกข์ใจหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ฟังแล้วจะได้มีความสุขมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเส้นทางรัก อี พี ที่สองเนี้ย กับความรักในอดีตของเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบไหนเรามาดูกันค่ะ เส้นทางรักในอดีตของเพื่อนๆกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบไหนกันบ้างคะ มันจะเป็นคลิปไม่ยาวมากนะคะ เพื่อนๆ เส้นทางรักเนาะประมาณสิบกว่านาทีก็ฟังง่ายค่ะ <laughs> มาดูกันจ้า อดีตของพวกคุณเป็นอย่างไรค่ะ เจ็ด เหรียญ The Sun สิบดาบ แฮงแมน สี่ถ้วยนะคะ พลังงานนะคะ อดีตของเพื่อนๆที่เข้ามาใน อ่า อี พี ที่สองนี้นะคะ กับเส้นทางรัก เราก็มองว่าเป็นคนที่มีอดีต ในเรื่องของความรักหลายกรณีนะคะ บางคนบางกรณีนะคะ ก็เคยเจ็บหนักมามากๆ แบบมากๆ แบบโดนทิ้งแบบไร้เยื่อใยเลยนะคะ แล้วก็คือมันเป็นอะไรที่เจ็บลึกนะคะ ฝัง ฝังใจมากๆนะคะ เนื่องจากว่าคุณเองและเขานะคะ อาจจะมีการคบกันที่ยาวนานนะคะ มีการแพลนในเรื่องของอนาคตที่สดใส วางแผนครอบครัว ถึงขั้นแต่งงานนะคะ ถึงขั้น จะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ถึงขั้นที่จะมีลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ จะเดินทางไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย บางคนวางแผนไกลขนาดนั้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ มันไปกันไม่รอดนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่ะเจ็บหนักนะคะ แล้วก็เจ็บมากๆ แล้วก็บางคนนะคะ ก็โดนหักหลังนะคะ จากการที่คุณนะคะ ไว้ใจเขามากเกินไปนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยทำอะไรที่ไม่ให้เกียรติคุณนะคะ ข้ามหน้าข้ามตาข้ามหัวไปเลยนะคะ มันทำให้คุณเนี่ย จุกอยู่ข้างใน หนักอยู่ข้างใน แน่นไปหมด กลืนไม่เข้าคลายไม่ออกนะคะ ไม่รู้จะบอกคนอื่นๆว่ายังไงว่าคุณเจอเรื่องอะไรมาบ้างนะคะ กับสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ แล้วก็บางกรณีนะคะ ก็เคยเจอกับเหตุการณ์ที่มันแบบ สะเทือนใจอีกนั่นแหละค่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ พยายาม บังคับคุณ ให้คุณทำแบบนั้น บังคับคุณให้คุณเป็นแบบนี้ บังคับในสิ่งที่คุณไม่ได้ชอบนะคะ พยายามแบบหยิบยื่นในสิ่งอะไรก็ไม่รู้ว่าที่คุณไม่โอเคนะคะ เหมือนคบ จะคบกับเขาคุณต้องเป็นแบบนั้น จะคบกับเขาคุณต้องแต่งตัวแบบนี้ เขาชอบให้คุณใส่เกาะอกสายเดี่ยว แต่คุณชอบอ่าแต่งตัวแบบเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะคะ คืออันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะ จริงๆอ่ะมันอาจจะมากกว่านี้นะคะ ซึ่งคุณเองก็รู้สึกไม่แฮปปี้ที่จะมีเขาในชีวิตนะคะ อืม เส้นทางรักของ อดีตของเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเส้นทางรักใหม่ๆของคุณเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้เจอคนนิสัยใจคอแบบไหนบ้างคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคุณจะมีโอกาสได้เจอคนลักษณะนิสัยใจคอแบบไหนกันค่ะ เจ็ดดาบนะคะ สิบเหรียญ Chariot Knight of Pentacles Lover นะคะ มองว่าเส้นทางรัก อี พี สอง นี้นะคะ คุณจะมีโอกาสได้พบ หลากหลายเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพลังงานของคนหลายๆคนที่เข้ามานะคะ บางคนก็จะได้เจอรักทางออนไลน์นะคะ เป็นรักทางไกลนะคะ อาจจะเป็นผ่านแอป โซเชียลต่างๆนานา Facebook Twitter Instagram หรืออะไรเงี้ย ไม่ว่าคุณจะมีแอปอะไรนะคะ ที่คุณลงรูปลงสื่อไปนะคะ มันจะมีคนสนอกสนใจคุณนะคะ บางทีเขาก็จะ ติ๊งต่อง <laughs> เขาเรียกอะไรติ๊งต่อง ไม่ใช่ติ๊งต่องที่ inbox หรือทักมานะคะ แล้วก็อยากทำความรู้จักคุณนะคะ แล้วก็ มีการแบบชวนพูดคุยนะคะ ในการที่จะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมีการสนทนาต่างๆนานาในสิ่งที่คุณชื่นชอบนะคะ ก็ส่วนใหญ่ที่คุณจะได้เจอนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีลักษณะดีนะคะ มีจิตใจดี เป็นคนที่ค่อนข้างหน้าที่การงานมั่นคงนะคะ แล้วก็ perfect นะคะ บางคนก็เป็นข้าราชการทหารตำรวจนะคะ มีโอกาสเป็นต่างชาติได้นะคะ เป็นคนมียศมีตำแหน่งนะ มีดาว มีสีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักใน ครอบครัวนะคะ เป็นคนรักครอบครัวบางคนนะรักครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่จริงจังนะคะ เป็นคนที่มองหารักที่จริงจังในเรื่องที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกัน พร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน อาจจะเป็นในช่วงวัยที่เป็นวัยกลางคนแล้วค่ะ บางทีที่ผ่านมาเขาก็จะเจออดีตที่โหดร้ายมาเหมือนคุณ แล้วก็ตอนนี้เขามองหาคนที่จะ มีความรักที่จริงจังเหมือนกับคุณนะคะ เหมือนเข้ามาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะแสดงออกชัดเจนเลยนะว่าเขาอะมีความต้องการในเรื่องของคนรักนะคะ อยากได้คนรักหน้าตาแบบนี้นะคะ นิสัยแบบนี้ แล้วก็เสนอไปว่าเออคุณเป็นแบบนี้ไหม ลองคบกันไหม ลองคุยกันไหม อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ อืม แล้วก็บางคู่บางกรณีนะคะ ก็อาจจะมีคนที่แอบชอบ คนที่แอบชอบนะที่นี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะแค่แอบชอบ แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยนะคะ เนื่องจากว่าตัวเขาเองอาจจะมีพันธะอยู่ เขาก็เลยอาจจะไม่แสดงออกนะคะ เขาก็แค่แอบมอง แอบ แอบ แอบดูอยู่เรื่อยๆ แอบดูอยู่ไม่ห่างนะคะ แสดง แสดงความรู้สึกดีๆ แบบเนียนๆนะคะ ก็คือแอคชั่นมากไม่ได้นะคะ อืม เขาก็แอบชอบคุณอยู่ด้วยประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะว่าแล้วแบบไหนนะคะที่คุณจะได้เจออีกนะคะ เนื่องจากว่าเป็น random เนาะคนเข้ามาก็เยอะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มว่ามีลักษณะแบบไหนอีกคะที่คุณจะได้เจอนะคะ สามไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้า Nine of Cups เจ็ดถ้วย หนึ่งเหรียญนะคะ มีลักษณะที่จะเป็นคนไกลได้นะคะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาอย่างที่บอกเนาะ รอบแรกก็บอกไปแล้ว แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยร่วมงานกันนะคะ ที่ทำงานเก่าหรือที่ทำงานใหม่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณแบบ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นเขา เนื่องจากก่อนหน้านี้คุณและเขาอาจจะมีการไฟกันทะเลาะกันเกิดขึ้นในที่ทำงานแบบมองหน้ากันแล้วรู้สึกแบบไม่ถูกโฉลกเลย แต่คนนี้เออแบบไม่เห็นโอเคเลย อืม ที่ไหนได้กลายเป็นคนที่จะแบบมาจีบคุณหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะก็จะเป็นคนเดิมๆที่เคยห่างหายกันไปจากกันไปนะคะ มา ยื่น ขอโอกาสนะคะ มาขอการที่จะกลับไปพูดคุยกันนะคะ กลับไปเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยไปตกตะกอนมาแล้วนะคะ ว่าคุณอะมีความสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะ แล้วเขาก็อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ ก็จะมีลักษณะของคนเดิมๆกลุ่มนี้เข้ามาด้วยนะคะอืมแต่ว่าถ้าเป็นคนใหม่ที่เข้ามาจีบเนี่ยก็มองว่าอ่าความสัมพันธ์มันจะไม่ได้พัฒนาแบบปรื๊ดปราดวัยรุ่น สิบแปด นะคะ ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ค่อยๆมา ค่อยๆจีบนะคะ ค่อยๆดูกันไปนะคะ ค่อยๆให้การช่วยเหลือเยียวยากันไปนะจ๊ะ ประมาณนี้นะสำหรับเส้นทางรักของเพื่อนๆกลุ่มที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณและเขาเนี่ยมันจะมีโอกาสพัฒนาไปทางไหนนะคะสำหรับคนที่คุณจะได้เจอเร็วๆนี้ ความสัมพันธ์นะคะ มันจะมีโอกาสพัฒนาไปทางไหนได้บ้างนะคะ เจ็ดถ้วย หกไม้เท้า สี่ ไม้เท้า สี่เหรียญ ห้าถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์นะคะก็หลากหลายเช่นกันเนาะเป็นแบบแรนดอม บางคนบางกรณีก็ยังรู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นนะคะ กับการที่มีคนมาจีบนะคะ มากหน้าหลายตานะ ยังไม่เลือกยังไม่เลือก บางคนยังแบบรู้สึกฉันฮอตฉันแบบอืมฉันยังไม่เลือกนะคะ ฉันอยากจะคุยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บางคนนะคะก็ มีการพัฒนาความสัมพันธ์แบบไม่เร่งรีบนะคะ ไปแบบเรื่อยๆดูๆกันไปนะคะ แล้วก็เอ่อ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปแบบไม่รีบนะคะ แต่ว่ามีความมั่นคงอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็บางคู่บางกรณีนะคะ มองว่ามีโอกาสถึงขั้น คอมมิตเมนต์กันนะคะ ลั่นระฆังวิวากันเลยทีเดียวนะคะ เหมือนแบบเจอกันปุ๊บแล้วรู้สึกถูกอกถูกใจมันใช่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาแบบสปีดเลยนะคะอ่า จองเลยคนเนี้ยขอเป็นแฟนเลยนะคะ แล้วก็กินอยู่ร่วมกันได้เลย อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ก็จะวัยรุ่นนิดนึง บางคู่บางกรณีนะคะ ก็อาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจนะคะ กับคนที่เข้ามา แล้วก็ยังรู้สึกว่าหวงความเป็นตัวของตัวเองอยู่ หวงความโสดนะคะ หวงความสุข หวงชีวิตที่จะไปไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีคนมา หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ไม่มีคนมาห้ามนู่นห้ามนี่ อย่างที่บอกเนาะ เนื่องจากว่าบางคนอาจจะเจอคนที่แบบ บังคับ ต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้อะไร คุณก็เลยยังรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจคุณ ยังไม่ตรงปกที่คุณจะหาที่คุณจะเอา แล้วก็ยังรู้สึกว่าฉันยังหวงความเป็นตัวของตัวเองอยู่ ฉันยังไม่อยากจะมีใคร ถ้ายังไม่ถูกใจ ฉันก็ขออยู่ตรงนี้แหละ อืม ไปก่อนนะคะ ฉันยังรู้สึกว่าฉันมีความสุขดีนะคะ ที่ ที่จะอยู่ตรงนี้คนเดียวประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเรามาขอ อ่าให้คำแนะนำเพื่อนๆที่มาใน Random เส้นทางรัก อี พี สอง กันค่ะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกองนี้คะ ไพ่อยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกองนี้บ้างจ้ามาดูกันค่ะ Page of Pentacles นะคะ แปดเหรียญ หกเหรียญ หกดาบ Queen of Swords ไพ่อยากจะแนะนำว่าอะไรจ้าเหรียญขึ้นมาเยอะขนาดนี้ ไพ่คงอยากจะบอกว่ามีอะไรไม่เท่ามีเงิน <laughs> เมื่อคุณมีเงินนะคะ คุณจะบันดาลได้ในทุกสิ่งที่คุณต้องการ <laughs> อันนี้ไม่ไม่รู้อิงไพ่หรือว่าอิงโลกความเป็นจริงนะคะ เงินชนะได้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ คือไพ่อยากจะบอกว่า อะไรที่เป็นความสุขของคุณนะคะ อยากให้คุณยึดมั่นนะคะ เป็นแนวทางหลักในการที่จะดำเนินชีวิตนะคะ เมื่อคุณมีสิ่งที่คุณชอบที่คุณฝันไว้นะคะ คุณจะสามารถทำมันได้อย่างดีนะคะ ทำมันได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องงานอดิเรก หรือภาพฝันที่คุณอยากจะเดินตามเส้นทางที่คุณกำหนดไว้นะคะ คุณจะค่อยๆประณีตทำมันนะคะ เดินทางแบบไม่แตกแถวแน่นอน แล้วคุณจะทำมันได้ ด้วยจิตใจที่มีเมตตานะคะ แล้วก็ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วรู้สึกแบบไม่ได้ต่อต้านนะคะ แล้วก็ทำแล้วรู้สึกดี รวมไปถึงคนที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ เขาก็จะเห็นพ้องต้องกันไปกับคุณ เห็นด้วยกับคุณในสิ่งที่คุณคิดที่คุณทำ เมื่อมันเป็นสิ่งที่ดี เขาจะไม่ขัดขวางนะคะ ถ้าอย่างเช่น ไปด้วยกันพายเรือเนี่ย ไปด้วยกัน ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เขาก็จะสนับสนุนคุณเต็มที่ และเมื่อถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ เขาก็พร้อมที่จะ support ดูแลคุณนะคะ อยู่ข้างๆคุณนะคะ เขาจะไม่ทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการการช่วยเหลือที่เป็นแบบให้ตัดสินใจ ช่วยตัดสินใจ หรือคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะทำยังไงเนี่ย เขาก็จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้อย่างดีนะคะ แล้วก็คอยที่จะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณได้นะคะ เพียงแค่คุณนะคะ ไว้ใจเขานะคะ ปรึกษาเขา เขาจะช่วยเหลือคุณได้แน่นอน อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ ครูบาอาจารย์ หรือคนที่คุณไว้ใจนะคะ แต่ที่แน่ๆ คุณต้องยึดหลักในสิ่งที่คุณอยากทำชอบมันนะคะ แล้วก็ต้องจริงจังกับมันด้วยนะคะ อย่ายื่นไปขาเดียวนะคะ ให้ทุ่มลงไปสุดตัวเลย ถ้าคุณคิดว่ามันดีแล้วมันทำแล้วมีประโยชน์แล้วก็ ไม่ได้เดือดร้อนใครนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้เส้นทางรักนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ จะได้รับพลังงานบวกที่ดีมากขึ้นนะคะทำให้มี แรงกายแรงใจนะคะ ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆนานาที่เราเจอกันในทุกวันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็โรคระบาดนะคะ ก็อยากจะบอกว่าแม่หมอเองก็เป็นคนหนึ่งที่เจอผลกระทบในตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ทาง work from home นะคะ ในเรื่องของรายได้หรืออะไรก็คือลดลงทั้งหมดนะคะ แต่ถามว่า ได้มากได้น้อยเราก็ยังต้องต้องอยู่ให้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์นะคะ ยังไงไว้เจอกันอีกครั้งคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถูกหวยกันทุกๆคนนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ